เอาละครับก็ต้องขอกราบสวัสดีท่านพ่อแม่พี่น้องทุกท่านเลยนะวันนี้มาพบกับผมนะ kj kung Tv และในวันนี้เราอยู่กับคุณอนิเมะทีวีนะครับ
ไอ
อนิเมะทีวีนะครับ
ไอทีวี
ITV นะนั่นแหละครับวันนี้เราจะมาเล่นทายคำถามกันนะครับอยู่กับเกม Classic Action นะครับ ก็เพิ่งมาเล่นนะครับเวล3เองครับ
ผมไม่สองฮะ
<laughs>
ต่างเลยฮะไม่ต่างเลย
ใครอยากดูช่องคุณคนนี้เขานะครับคุณคนนี้ครับคุณคนนี้นะครับ ใครอยากดูก็ดูได้ที่
ช่องนี้เลย
ไออะไรนะ
พิมพ์อนิเมะไอทีวี
อนิเมะ ITV นะไปดูเลยนะครับ
ฮะ
พี่บอกอยู่ไหน
อยู่นี่
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยอย่าอย่าอย่า เฮ้ยขี้เกียจขึ้นแล้ว
อืม
มาเริ่มกันเลย
เริ่มมาเลยเริ่มมาเลยฮะ
คำถามแรกนี้เราจะจับกันอย่างมีกฎกติกานะครับ
เล่นเลย นะกฎกติกา
กติกามีอยู่ว่า
กติกามีอยู่ว่า
ใครโกง
ใครโกง
ถูกตบ60ที
<laughs>
ถูกตบ60ทีตามนั้นนะตามนั้น
มาเร็วๆ
มาดิยืนรอนะเนี่ย
มา
ใครเริ่มก่อน
เอายิงชุบ
กัน
สรุปว่าผมเริ่มก่อนครับน้ำอะไรยืนได้ครับ
ฮะ
น้ำอะไรยืนได้ครับ
น้ำตา
ผิดครับน้ำตื้นครับ
อะไรวะ
<laughs> ก็น้ำตื้นไงยืนได้
ตาเก่าต่อ ตาเก่าตอบถูกเอ้ยพี่ตอบผิด
ปืนกูชักกระเดวกูเก็บก่อน
เอาเช็คขึ้นยากมาก
อยู่ไหนเนี่ย
เล่นด้วยเครื่องนี้ไม่ถนัด ก็ต้องเล่นเครื่อง มาได้ไหม
อยู่ข้างหลังเหรอ
ใช่ใช่ใช่
อ่ะตาหนูใช่ไหม
อ่า
เดี๋ยวนะครับ
อะไรอ่ะ
เดี๋ยว
ถามเจอดิรีบ
ขอนึกคำถามกันดิ ทีนี้ออก มาขึ้นกัน มีอยู่วันหนึ่งมีสะพานสะพานหนึ่งมีจระเข้อยู่ใต้สะพานสัตว์อื่นเดินผ่านหมด วันหนึ่งมีหมูเดินผ่านทำไมจระเข้ไม่กินหมู
จระเข้ตาย
ผิดเพราะจระเข้เป็นอิสลาม
สัตว์
<laughs> มันเลยไม่กินหมู
ซา
เฮ้ยจระเข้เป็นอิสระไม่ใช่เหรอ
สัตว์
อย่าลืมนะครับใครชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้ผมทำคลิปใหม่ด้วยนะครับ
ไม่ต้องไปติดตามช่องมาติดตามช่องผมเนี่ยดีสุด
ไม่ต้องนะผู้ชม
คนกำลังขาดในแคลนๆอยู่
อ๋อแล้วก็ขอบคุณท่านผู้ชมทั้ง8ท่านที่ติดตามผมอยู่นะครับ
ก็มีผมด้วยหนึ่งคน
<laughs>
ย่ามาแล้ว
เอาใหม่
ไม่ดิ
ตาหนูใช่ไหม
ใช่
อิสระ
เป็ดอะไรกินได้
เป็ดปักกิ่ง
ผิด ย้ำยัง
เป็ดก็เป็ดธรรมดาก็กินได้อยู่แล้วปะ
เป็ดย่าง
แต่อันนี้ไม่ใช่เป็ดธรรมดา
อะไรอ่ะ
เป็นไรย้ำยังอ่ะ
เป็ดย่าง
อืม อืม
ยอมยัง
เป็ดย่าง
ผิด
เป็ดธรรมดา
ยอมยังอ่ะ
เป็ดผ่าฆ่าแล้ว เป็ดตายแล้ว
เป็ดพะโล้ไง
ไม่มีด้วยเหรอเป็ดพะโล้
สัตว์
มีดิเป็ดพะโล้
สัตว์ สัตว์
เป็ด
ต้องโดนแล้ว
อย่าลืมนะผู้ชม
ยิงไม่โดนเลยวะ
ใครชอบ
ลืมกดไลค์กด subscribe อ้าวแย่เลยอ่ะ
โอ้ย
แย่เลยหมดเวลา
ในที่สุดผมก็ชนะท่านผู้ชม
วินแรก
มาอีกทีหนึ่ง คราวนี้
มาเร็วๆดิ
ตาพี่ฟอก
ตาพี่แล้วตาพี่แล้วหลบไปหลบไปหลบไป
เป่ายิงจุบใหม่ไม่เกี่ยว
มา
เดี๋ยวก่อนดิขอเดินไม่ถึงจุดใหม่กัน กฎกติกามีแว่
ว่า
ว่า
เอาละ ใครขี้แกง
ใครขี้แกล้ง
แกล้ง
เอาเหรอมาเป่ายิงชุบ มันเอาอีกแล้ว ยิงชุบ ชุบ ชุบชาดารุชุบชุบ
อีกแล้วแพ้อีกแล้ว
<laughs>
แพ้อีกแล้ว
ซูเปอร์แมนชอบสีอะไร
สีฟ้า
ผิดซูเปอร์แมน
สีแดง
ผิด
สีเขียวสีขาวสีดำ
ผิดผิด
สีฟ้า
น่าจะมีสี
สีชมพู
เสียเบะอะ
สีเม สีเก
ผิด
สีเก๋า
ผิด
สีม่วง
ผิดยังยัง
ยัง
ยอมเถอะ
เราก็ได้
หันหน้ามา
อะไรมา
หน้าพี่โฟชอบวิ่งหนี
มาพี่ไม่ได้โกง
ยอมยัง
ยอมแล้ว
มา
ยอมแล้วก็อยู่ด้านหลังไงก็อยู่ด้านหลังไง
โอ้
เร็วๆดิ
โอ้ไม่เล่นละ
เร็วๆเร็วๆไม่แกล้งนะไม่แกล้งแล้ว
ไป ยอมยัง
สีอะไรสีอะไร
มันจะชอบสีอะไรก็ได้เรื่องมัน
สัตว์ อะไรวะ
ก็บอกแล้วหนูเก่ง
ตาพี่บ้างดิ ตาพี่บ้างอ่ะ
ให้ตาให้โอกาสเขานะครับ มา
ควายมีอยู่หนึ่งตัวแล้วมีพี่น้องอยู่สามคนคนเล็กนั่งหน้าคน
พี่อันนี้หนูอ่อนมาแล้วนะ
กลางนั่งกลาง คนกลางนั่งกลาง คนโตนั่งหลังถาม ควายหนักตรงไหนสุด
คนโตสิครับนั่งหลัง
ผิดกูไม่ใช่ควายกูไม่รู้
ไอ้ขี้เอาใหม่ท่านผู้ชมเมื่อกี้แค่เซิร์ฟให้เขาไปนะ
มาต่อมาต่อมาจะถามต่อมา
ทางออกอยู่ไหนวะ
มาเด็กมา
อ๋ออยู่ไหน คำถามกล้วยๆแค่นี้ใครๆก็ตอบได้
ก็เห็นคุณตอบไม่ได้อะ
โอ้เมื่อกี้หนูถามไปกี่ข้อตอบไม่ได้สักข้อนะ
มา
มา
ต่อไปถามนะ มีลูกเอ้ยมีผู้เด็กผู้ชายอยู่คนหนึ่งเล่นบาสอยู่ตอนกลางดึก แล้ว แม่ไปตาม แล้วเด็กคนนั้นก็ปาลูกบาสใส่หน้าแม่ทำไมเด็กคนนั้นถึงปา
เพราะแม่เป็นห่วง
ผิด อะไรวะ
ถูก แม่เป็นห่วงถูก
ไม่ใช่ ยิงก่อน
บอกแม่เป็นห่วง
แพ้แพ้แพ้อะไรค่าอะไรค่าอะไรค่าแพ้แพ้แพ้
อะไรเพราะแม่เป็นห่วงก็ถูกแล้วอะ
แพ้แพ้อะไรค่าอะไรค่าอะไรค่า
โอ้ก็บอกว่าแม่เป็นห่วงไง
ไม่ใช่
ก็บอกว่าใช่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 
อะไรวะเร็วๆมาต่อต่อต่อเลยพี่ต่อเลย
ใช่แม่เป็นห่วง อย่าคำถามนี้หนูเห็นพี่โฟกอัดคลิปไปไก่โม
ไม่ใช่อย่ามาแกล้ง
แม่เป็นห่วง
ไม่ใช่
อย่า
เอาแสดงว่าเต่าโกงดิเต่าบอกห้ามโกงโกงโดนตบ60 ครั้ง
ก็ไม่ได้โกงเลยเนี่ยก็ไปดูมา
คือเต่าไปดูคลิปโมมาเต่าไปเก่า
ก็บอกว่าไม่ได้โกง
เต่าไปดู
เห็นไหมคุณผู้ชม
โดนตบ60 ที
ใช่ไปดูคลิป
พี่ช็อกเอามือมา
ขอตาพี่มั่งดิ
เอาดีมา
มาเอาเป็น
กาอะไรสีเขียว
ไม่ใช่
กาเจียวเคโลโล
รู้ <laughs> รู้ไว้ไม่ต้องหรอก
กาเลยสิ
กาอะไรปีของพ่อมึงได้
ไม่ต้องไม่ต้อง เออ
เอาไปมา
เออ
อะไร
ถ้าคนมีขาขวาขาเดียวจะเรียกว่าอะไร
คนมีขาขาวขาเดียว
อืม
จะเรียกว่าอะไรอะ
ตอบยัง
ยอมครับ
เด็ดไอ้ด้วน
คนธรรมดา <laughs> คนบ้านพอมีขาขวาสองข้าง
ไอ้
คนบ้านพ่อมีขาขวาสองข้าง
ท่านผู้ชมมันกวนตีนผม
พี่มันก็ต้องเรียกว่าเดทไอ้ด้วนดิ
ไงต่อ
มา เออ
ตาพี่อะ
เอออันนี้มันหนึ่ง
เดี๋ยวดี
แป๊บนึงดิเขียวคิดก่อนที่แกคิดได้
ให้เวลา 5 วิ
เฮ้ยเฮ้ยเอาตาเก่าก็ได้ก็ได้นะ
ตาพี่นั่นแหละ
เอาตาเก่าก็ได้พี่คิดไม่ออกแล้วขี้เกียจคิด
พี่กะ
วันหนึ่งมียักษ์อยู่ใต้สะพาน
ฮะ
มีคนวันหนึ่งมียักษ์อยู่ใต้สะพานมีคนอยู่ใต้มีคนเดินผ่านสะพานมา ถามว่าทำไมยักษ์ถึงไม่กินคน
เป็นมังสวิรัติ
ผิด
เป็นอิสลาม
ผิด
เป็นอะไรเป็นยักษ์
มานี่ดิ
เป็นอะไร
อยู่นิ่งๆดิ
บอกก่อน เป็นอะไร
ไม่ถ้าพี่บอกยอมยัง
ยอมมา
พอยักษ์อิ่มแล้ว ก็ยักษ์อิ่มแล้วมันเลยไม่กิน
ไปเล่นตรงนู้นไป
ได้งั้นหนูไปเล่นตรงนู้นไปแล้ว
เล่นตรงนู้นไงแล้วเต่าก็ต้องบอกว่าตรงนู้นเพิ่งไล่มา ให้มาเล่นตรงนี้เต่าต้องบอกงี้ มามามาตอบมา
มาดิ
ทายมาทายมา แพ้แล้ว
โอ้ยเย่
ไอเฮียเก่ากอง
แม่งยิงกูตั้งหลายรอบ
โดนตบ1,000 ล้านที
สำหรับคลิปนี้ต้องขอตัวลาไปก่อนนะ
ไม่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 มีใครเล่นกับเฮียไม่ขี้โกง
ใครชอบก็ต้องอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด
ไลค์กด
ก็เลยแบบ
subscribe ด้วยนะครับ
ติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้ผมทำคลิปใหม่ด้วยนะครับ
พ้องตายด้วยนะครับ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 
ลาก่อนครับบ๊ายบาย
ช่องผม